นี่นะครับ เดี๋ยว มันไม่ได้ถ่ายตอนบินขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นเทรนเนอร์นะครับ เทรนเนอร์1 เมตร เดี๋ยวจะเอามาทำเพดานบินกันบ้างนะครับ คือนานนะครับ ไม่ได้เอามาบินตัวนี้นะครับ
Flight Mode ที่สอง
คือมีลมครับ มีลมวันนี้มีลมค่อนข้างจะแรงนะครับ แล้วบินมือเดียวอ่ะนะครับ ไม่รู้เครื่องบินอยู่ไหนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวทีมกดหัวลงมานิดนึงนะครับ มันเร็วเกินไป
Flight Mode ที่หนึ่ง
นี่นะครับ ตัวรีโมท ส่วนตัวคันเร่งก็ประมาณนี้นะประมาณ 50% บินเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สเปคชุดไฟ 2212 1400นะครับ ใบ8 speed 40 ก็บินสู้ลมได้นะครับ บินสู้ลมได้ สบายสบายเลย เป็นคลิปที่ ปวดแขนนะครับ คือต้องถือแล้วก็ถ่าย เดี๋ยวไต่เพดานขึ้นไปสูงเลย นี่นะครับ สำหรับตัวนี้ ก็คือผมเคยทำคลิปหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับตัวรีโมทที่ผมใช้นะครับ คือ หลายคนถามมันใช้ดีไหมนะครับ มันใช้ได้ กับ receive แบบไหนบ้างนะครับ ก็คือตัวนี้มันเป็น multi protocol นะ ครับ
Flight Mode ที่สอง
เป็น multi protocol คือใช้ได้แทบจะทุก receive เลยแหละที่เราเล่นๆกันนะครับ ตัวนี้มันสามารถเพิ่มตัวโมดูลได้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการบินไกลๆบินแบบ FPV ติดกล้องติดอะไรต่างๆนะครับ คือ เดิมๆที่ให้มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้คือหลายกิโลนะครับ บอกได้คำเดียวว่าหลายกิโลนะครับ นี่นะครับ ส่วนนู่นเครื่องบินแล้วก็นี่นะครับคันเร่งที่ใช้ คือ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือผมมาบินถ่ายคนเดียวนะครับ มันก็เลยอาจจะบินสู้ลมได้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันประคอง คือมันไม่สามารถใช้มืออีกมือหนึ่งไป control คันเร่งได้นะครับ คือเวลาเจอลมแรงๆเสียอาการ นะครับ บินแทบจะไม่ไปเลยนะครับ คือลมแรงมากนะครับลมด้านบนอ่ะ คือหันหน้าเข้าหาลมนี่คือ บินแทบจะไม่ไปเลยนะครับ แต่ระยะนี้ก็บินได้สูงอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็เป็น100 กว่าเมตรแหละผมว่านะครับ นี่นะครับ บินได้ไกลครับตัวนี้ตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นี่นะครับ ตัว Jumper ถือว่าไกลครับ ไม่เคยหลุดสัญญาณเลย เท่าที่ใช้มา receive ที่ผมใช้เป็นของ FlySky นะครับ นู่นแหละเครื่องบิน มันอาจจะ control ยากไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า มือนึงอ่ะ ต้องถือโทรศัพท์อีกมือนึงก็ control นะครับ คือมันจะเลี้ยงคันเร่งไม่ได้ ประคอง rudder ก็ไม่ได้ มันก็อาจจะวอกแวกวอกแวกนะครับ ตัวเครื่องบิน นี่นะครับ ชุดไฟ2212นะครับ ก็บินได้แบบ ลิฟต์นะครับ <laughs> บินสูงแบบลิฟต์เลยแหละนะครับ บินเรื่อยๆประหยัดแบตนะครับสำหรับตัวมอเตอร์ตัวเล็ก ในมือถือไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็นานแล้ว แหงนแหงนจนปวดคอแล้ว นี่นะครับ คือมันจะบินยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันบินสู้ลมแล้วก็ใช้มือเดียว control ในบางจังหวะเราก็ต้องเร่งต้องผ่อนตัวไอ้นี่ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เครื่องบินไม่รู้กล้องจับได้ไหมนะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ